จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูสีสันการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ที่จังหวัดชัยภูมิ แปลงผักปลอดภัย 4,000 ปี ไม่ใช่อายุผักนะคะ แต่เป็นอายุคนปลูกรวมกันค่ะ พาไปที่ตำบลหนองคูอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิค่ะ นางสาวกังสดาลชาติกุลค่ะ ท่านเกษตรจังหวัดชัยภูมิท่านได้เปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยี และภูมิปัญญาที่มีนะคะ ตามความเหมาะสมให้กับพื้นที่ในการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ และการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร การใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่ด้วย โดยมีการให้บริการความรู้วิชาการด้านการเกษตรต่างๆ ให้เรียนรู้วิธีการปลูกพืชเศรษฐกิจปลอดภัยได้มาตรฐาน GAP มี 7 สถานีด้วยกันค่ะ ที่เกษตรกรต้องเข้าไปเรียนรู้ทั้งสถานีที่ 1 ก็เป็นการจัดการดินปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนการผลิตพืชผักปลอดภัยนะคะ สถานีที่2เนี่ยก็เป็นการปลูกและการปฏิบัติดูแลรักษาพืชผักปลอดภัย โดยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาผลิต ส่วนสถานีที่ 3 ค่ะ เป็นการใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชผัก โดยกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ส่วนสถานีที่ 4 ค่ะ ระบบพลังงาน สถานีที่ 5 เป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ด้านการปลูกข้าวปลอดภัย ส่วนสถานีที่ 6 ค่ะ เป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสาน และสถานีที่ 7 เป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ในการที่จะยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพ เป็นสินค้าเกษตรสู่มาตรฐาน GAP ค่ะ
สำหรับชาวบ้านที่เป็นสมาชิกนะคะ ก็จะเป็นเกษตรในพื้นที่เลยที่มีอายุระหว่าง 53 ถึง 80 ปี ฟังดีๆค่ะ 53 ถึง 80 ปีนะคะ 78 รายด้วยกัน แต่ละคนเขาก็จะปลูกคนละ 2-3 แปลงค่ะ แล้วแต่ละกำลังของคนที่ปลูกผักเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุค่ะ รวมๆอายุคนปลูกผักเนี่ยนับได้ไม่ต่ำกว่า 4,000 ปีเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ผักหรือว่าต้นไม้ 4,000 ปีนะคะเป็นอายุคนปลูกรวมกันนะ
ค่ะ
ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แต่ละวันผู้สูงอายุก็จะรับประทานน้ำพริก ผักลวก เป็นเมนูยอดฮิตประจำหมู่บ้านเลย และผักที่นำมารับประทานเนี่ยก็เป็นผักปลอดสารพิษอีกด้วยค่ะ
เนี่ยคุณยายทานผักกับน้ำพริกนะคะ